สังวานนะคะ เป็นผู้หญิงคนเดียวเมื่อกี้เรารู้จักในนามของอีคิวซังไปแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้จะคุยกันรู้จักของคุณสังวานกันบ้างนะคะ คุณสังวานมีงานประจำทำอยู่หรือเปล่าคะ
พากย์หนังเนี่ยแหละค่ะ
พากย์หนังนี่คืองานหลักเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วความหลงไหลความชื่นชอบของหนังกลางแปลงก่อนนะคะ ยังไม่ถึงการพากย์หนังเอาหนังกลางแปลงก่อนทำไมคุณสังวานถึงชอบหนังกลางแปลง
ต้องขอย้อนกลับนิดนึงนะคะพอดีสังวานเกิดมาจากหนัง
ค่ะ
ใหญ่
อืม
ไม่ได้เป็นหนังกลางแปลง
ค่ะ
หนังกลางแปลงนี่เพิ่งมาสัมผัส
อืม
แต่จริงๆแล้วตัวเองอ่ะรู้จักหนังกลางแปลงตั้งแต่เด็กๆ เพราะเป็นคนต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแต่หนังกลางแปลงที่เราไม่สามารถได้ดูทีวีเหมือนที่คุณต๋องพูดก็คือ ที่บ้านไม่มีทีวีเหมือนกัน
เออ
เป็นฐานะยากจน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะต้องไปแอบดูเหมือนที่คุณต๋องพูดนี่แหละ ไปแอบดูตามร้านค้า แต่ว่าตอนนั้นมันจะมีพวกแปลงร่างเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็ชอบเหมือนกันชอบแต่ว่าในชีวิตเราคงไม่ได้เข้ามาวงการนี้หรอกเพราะหนึ่งเราจนสองเราเป็นคนเด็กต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
ทีนี้มันชีวิตมันจะผกผันนิดนึงว่าช่วงที่พี่มอกจบจากต่างจังหวัดพี่มอกเข้ามาเรียนที่ราม ทีนี้เพื่อนที่ตามมาด้วยเนี่ยขอมาอาศัยอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพด้วย
อืม
เขาก็ชอบละครวิทยุคณะเกศทิพย์
ค่ะ
เขาบอกเขาไปไม่ถูก พี่มอกไปถูกมอกพาไปหน่อย แล้วก็บอกเออโอเคโอเคพาไป มอกก็พาเขาไปที่อินทามระหนึ่งพอไปถึงปุ๊บก็เห็นเออเขาก็ดีเนาะใช้เสียงอะเสียงที่เรามีอยู่เนี่ยเขาทำมาหากินได้
อืม
และพี่มอกย้อนนิดนึงเมื่อก่อนตอนที่พี่มอกเรียนอยู่มศ4มศ5พี่มอกจะอ่านสปอตวิทยุ
อืม
อ่านสปอตโฆษณาแล้วก็อ่านสปอตให้กับโรงเรียน อ่านสปอตรถแห่ประมาณนี้ที่จังหวัดสกลนคร ค่ะก็ชอบ พอเข้ามาในกรุงเทพก็คิดว่าเอ๊ะเสียงที่เราอ่านต่างจังหวัดเนี่ย เราคงเข้าไปเจาะในกรุงเทพไม่ได้แน่
อืม
แต่ก็ยังไปฝากนะเอาเทปเอาอะไรไปฝากตามห้องอัด
อืม
ห้องสตูดิโอต่างๆ พอเสร็จแล้วก็พาเพื่อนไปที่เนี่ยที่เกตทิพย์
ค่ะ
ค่ะ เพื่อนเขาก็ เป็นประมาณแฟนคลับของ ผู้เล่นละคร
อืม
แต่เราเกิด อยากไปดูเขาว่าเขาทำยังไงทำไมเป็นอาชีพได้เฮ้ยที่จริงเสียงเขาก็ ไม่เราก็ทำได้นี่ เสียงเล็กเสียงน้อย ก็ไปยืนดูพอดีนักกันกัลยาธินพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของคณะเกตทิพย์บอกหนูฝึกไหมบอกหนูฝึกได้เหรอคะเขาบอกได้ได้ลองเข้าไปฝึกไหมเขาก็ให้เทสเสียงให้กระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็มีบทบอกเป็นเด็กคนนี้ เราก็พูดเสียงเด็กเขาบอกฝึกไหม มีค่าตัวให้
อืม
ตอนปี 2526 ค่ะ พี่มอสก็เลยตัดสินใจฝึกกับเขา ก็ฝึกเล่นละครวิทยุด้วย แล้วก็ฝึกตัดต่อเทปด้วย
อ
ก็เลยืได้ทั้งคู่
ม อืม
แล้วก็อยู่กับงานนั้นตลอด จนกระทั่งปี
ค่ะ
2527 ลาออกจากตรงนั้น แล้วไปอยู่อีกคณะหนึ่งคือสยาม 81 ก็เล่นละครเหมือนกัน
อืม อืม
ได้เป็นตัวนางรอง แล้วก็ชีวิตก็ผกผันอีกทีหนึ่งก็คือว่าแต่งงาน
ค่ะ
เมื่อพ.ศ. 2530 พอแต่งงานเสร็จสามีจ้างเลิกออกจากละครวิทยุ
อืม
ให้มาอยู่บ้านเฉยๆ ห้ามไปเพราะมันดึกดื่นอันตราย
อืม
พี่มอก็มาอยู่บ้านเฉยๆประมาณสัก3 อาทิตย์ไม่ไหวอะค่ะ
อืม
ชีวิตเหมือนเราไม่มีค่าอะไรเลยเรียน
คิดถึง
ตอนนั้นยังเรียนไม่จบด้วยเรียนทำงานเรียนแล้วก็อยู่บ้าน ซึ่งงานบ้านก็ไม่ต้องทำเพราะมีแม่บ้านมีอะไรช่วย
อืม
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งค่ะ รายการของคุณวิทยา จำนามสกุลแกไม่ได้อะแกเสียแล้วค่ะ
สุขดำรง วิทยาสุขดำรง
อืม
ค่ะซึ่งก็บอกว่า ทีมภาคอินซีโดยคุณชูชาติอินทร์ตอนนั้นก็เคยได้ยินเคยดูนะคะดูหนังคุณชูชาติอินทร์เป็นนักพากย์เป็นพระเอกช่อง3 ตอนนั้นนะคะแม็กไกเวอร์ชอบมากแต่ว่าเราคงไม่มีโอกาสได้เข้าไปทำมั้งพอดีได้ยินเขาประกาศรับสมัคร
ค่ะ
ส่งเทปพี่หมอก็ส่งเทปไป ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็พี่สะใภ้ยุหน้าตัวเองทำเสียงได้อยู่พอส่งเข้าไป ประมาณ2 วันพี่ก็โทรมา
อืม
คุณเข้ามาที่บ้านผมได้ไหมอยู่ตรง หมู่บ้านพระปิ่น1ตรงข้ามกับเยื้องๆสายใต้เดิมทุกวันนี้ค่ะถนนที่ปิ่นเกล้าอะค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าไปถึงแกก็เลยบอกว่าอ่ะทำ ลองเทสเสียงนะแล้วก็ได้ฝึกอยู่ตรงนั้น
อืม
วันนั้นไม่ได้กลับบ้านแล้วค่ะถึงตี 2
<chuckles>
คือหลงอยู่ตรงนั้นเลยอะค่ะเพราะเห็นเขาทำงานแล้วมีความรู้สึก
อืม
มันสนุกอะ
อืม
มันบอกไม่ถูกมันเป็นอาชีพที่แบบเราใฝ่ฝันอยู่แต่เราไม่กล้า
ค่ะ เออ
เสร็จแล้วถามพี่พี่คะหนูเป็นคนต่างจังหวัดได้ไหม แกบอก ได้นี่เสียงเราก็ไม่ได้เป็นไรนี่ได้เอาไหมผมจะฝึกให้ ค่ะแล้วก็อยู่ถึงตี 2ถึงได้กลับบ้าน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็มาพากย์ตลอด
ค่ะ
หนังเรื่องแรกจำได้ค่ะ เรื่องมือปราบเดมซี่ on air ช่อง5 เป็นนางเอก
อา ค่ะ อา
คือได้โอกาสฝึกเป็นนางเอกคนเดียว พี่มอก พอพากย์เสร็จแล้วพี่ก็บอกว่า4 ทุ่ม on air คุณกลับไปดูนะ เชื่อไหมคะพี่มอกกลับไปดูบอกทุกคนเลยเร็วๆมาดูมอกพากย์อ่ะทุกคนนั่งอยู่หน้าจอ
อืม มันเป็นความภูมิใจ
ใช่ แต่พอหนังฉายมาปุ๊บนางเอกออกมาปุ๊บนางเอกตัวเล็กๆนะคะเสียงเราก็ได้นะ
ค่ะ อืม
พอมันออกมาแล้ว ร้องไห้อะค่ะ เสียงกับหน้าไม่เข้ากันเลยอะ
อืม
แล้วก็พอกลับมาวันรุ่งขึ้นมาที่ทำงานบอกเห็นไหมคุณเห็นความแตกต่างไหมบอกค่ะงั้นหนูขอฝึกหนัก จากนั้นมาก็คือฝึกหนักทุกคำพูดแม้ว่าค่ะคำเดียวเทคเป็นร้อยๆครั้งถึงจะได้อารมณ์นั้น
ค่ะ
ก็เลยเข้าใจว่ามันยากจริงๆนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่ม็อกต่อนะคะในเทปถัดไปนะคะเพื่อที่จะลงลึกถึงการเป็นอาชีพนักพากย์นะคะ
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ฉันกลับมาที่เรื่องของหนังกลางแปลงกันต่อนะคะ
ครับ ครับ
หนังกลางแปลงกับหนังโรงเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันยังไงคะ
ผมว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านนะฮะหนังกลางแปลงคือหนังโรงนี่ feel บรรยากาศบางทีถ้าหนังกลางแปลงนี่เราดูหนังไปเราก็เดินไปคุยคนนั้นคนนี้กินลูกชิ้นอะไรใช่ไหมฮะ
อืม
มีอะไร
เขาเรียก
อ้อยควันอะไรนะ
มันมีปลาหมึกปิ้ง
มีอะไรมันได้บรรยากาศในโรงหนังนี่ซึ่งในโรงชั้นหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถเอาพวกนี้เข้าไป
ไม่ได้
มีป๊อปคอร์น
ได้ ต้องมีแต่ป๊อปคอร์นมีอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถเข้าไปได้ฮะ
มีป๊อป
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกจะต่างกัน
อารมณ์ความรู้สึกต่างกันแน่แล้วก็ บางทีเราถือศาสตร์ถือเสื่อไปปูนอนดูมันได้ feel บรรยากาศที่ดีนะฮะ
อืม อืมค่ะค่ะทีนี้มาที่เครื่องฉายหนังกลางแปลงที่ทางกลุ่มรวมเอาไว้เนี่ยนะคะมันมีมากมายขนาดไหนคะตอนนี้
ครับ ครับ ถ้าสมาชิกหมดรวมกันเหรอฮะโอ้ ผมว่าต้องเป็นหลักหลาย เป็นพันเครื่องอะไรพันเครื่อง <laughs> เฉพาะผมคนเดียวก็8เครื่องแล้วนะ
แล้วเราหาจากไหนกันมา โอ้
อืม
ถ้ามีเครื่องเดียวไม่พอต้องมีหลายๆเครื่องเพราะอะไร
ทั้ง8มิลทั้ง 16 เครื่องแล้ว
มันมีความแตกต่างกันตรงไหนคะ
กิเลสไงฮะ สนุกนะฮะ
<laughs>
เห็นแล้วก็เอ้ย
อันนี้ก็อยากได้
รุ่นนี้สวยนี่สวยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ซื้อมาเก็บสะสมแต่ต้องใช้งานได้นะไม่ใช่แบบไปโชว์เป็นพล็อตเหมือนละครนี่ก็ไปโชว์พล็อตนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้งานได้หมดนะ
ค่ะแล้วคุณนิธิวิทย์ไปเอามาจากไหนอะคะไปตามหามาได้ยังไงพออยากได้ปุ๊บเนี่ย
คือผมเล่นมาตั้งแต่เล็กจนโตก็จะมีสะสมของเก่านะฮะสมัยก่อน
ค่ะ
Black and White แล้วก็ Central Trading ฮะวังบุรพา
อืม
มีขายแล้วผมไปเรียน
เด็กๆจะรู้จักไหมคะเนี่ย
ทันป่ะไม่รู้นะยุคนู้นนะเขาเป็นตัวแทนไหนเอาเครื่องฉายหนังยี่ห้อเยโก
<laughs> ค่ะ
ซูเปอร์เอทมาขายที่นั่นแล้วก็มีฟิล์ม
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อที่นั่นคือผมเรียนประจำไงเพื่อนผมนี่ก็ชอบเล่นอยู่ที่ศรีราชาอัสสัมชัญศรีราชาผมเรียนจบที่นั่นเวลาผมปิดเทอมกลับบ้านใช่ไหมขากลับคุณแม่ไปรับกลับผมก็จะแวะที่นั่นแหละเพื่อที่จะซื้อกลับบ้านซื้อหนังซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะชอบแล้วแหละ
อืม แพงไหมคะ
แพงสมัยนั้นนะถ้าพูดถึง30ปีก่อน30กว่าปีแพงมาก
อืม
ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ DVD ไม่ถึงร้อยเลยมั้งเรื่องลิขสิทธิ์
แต่ความคลาสสิกต่างกัน
คลาสสิกต่างกันเพราะสมัยนั้นเมืองไทยไม่สามารถก๊อปปี้ฟิล์มหนังได้
อื
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องลิขสิทธิ์จากอเมริกาอย่างเดียวจะสูงอยู่ฮะ
มค่ะ อืม ค่ะค่ะทราบว่าทางกลุ่มเนี่ยทำเครื่องฉายหนังเองด้วย
ก็มันจะเป็นลักษณะคือการนำเอาเครื่องฉายที่มีอยู่เดิมเนี่ยมาปรับปรุง
ค่ะ
อย่างจุดตรงไหนที่มันมีปัญหาก็แก้ไขให้มันดีขึ้นให้มันใช้ได้
ใช้ได้ อืม
ครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาฉายเนี่ยคือภาพจะต้องคมชัดแล้วก็ไม่มีการสั่นไหวหรือเขาเรียกว่า
ค่ะ
flicker ก็คือลักษณะภาพมันจะลักษณะภาพกระตุก
อืม
นะครับ
ค่ะ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยพอมีเครื่องฉายหนังแล้วก็ต้องเรียนรู้ถึงการฉายเองได้ด้วย
ครับ
ต้องทำเป็นด้วยแล้วแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ ฮะ
อันนี้คือความยากหรือเปล่าคะ
โอ้นี่แหละเสน่ห์เลยนี่แหละของชอบเลยมันมากแต่ละเครื่องใส่ฟิล์มไม่เหมือน
ครับ
เพลิน
เออ
ฮะ
แล้วก็
ของจีนแดงก็แบบหนึ่งของรัสเซียก็แบบหนึ่งของเมืองไทยก็ญี่ปุ่นก็แบบหนึ่ง
อืม แล้วในเว็บบอร์ดก็จะมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
โอ้เยอะเลยฮะ
ครับ
อืม
รวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้งานก็จะมีคนที่เคยประสบปัญหาเดียวกันมาแนะนำคอยแก้ปัญหาว่าถ้าเกิดปัญหานี้ปุ๊บ
ค่ะ
ควรจะตรวจดูตรงจุดไหนจะแก้ปัญหาอย่างไร คือถ้ามันจนถึงเรียกว่า จนปัญญาแล้วนั่นแหละถึงจะต้องเรียกช่าง
อืม
ผู้ชำนาญ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
การทำเครื่องฉายเองตั้งแต่ตั้งต้นเลยมีไหมคะ
อ๋อมีคุณกำธรนะ
เงินทอนทำ
สมาชิกที่ก่อตั้งกับผมเนี่ย
ค่ะ
แกไปถอดแบบมาเลย
ทำด้วยฝีมือของเราเอง
จากโตเกียวว่า ใช่แล้วไปลงกลึงเลยทำอันนั้นฮะที่คุณกำธรที่เขาทำขึ้นมาของเครื่องของเขาเอง
อืม อืมค่ะ
ทั้งเครื่องเลยถอดแบบแล้วทำ
โอ้มันคงยากนะคะ
ฮะ แล้วก็ใช้เป็นหลอดไฟเล็กฉายในบ้านด้วย คือเราดัดแปลงคือเนื่องจากว่าหนังเนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าฉายตามโรงภาพยนตร์หรือหนังกลางแปลงทั่วไปเนี่ยเขาใช้หลอดซีนอนทุกวันนี้สมัยก่อนเป็นถ่านใช่ไหมเตาถ่านหลอดซีนอนนี่
ค่ะ
3,000 4,000 วัตต์ถ้าฉายในบ้านนี่ดูไม่ได้สว่างมากจ้าเกินไป
ค่ะ
จึงคิดค้นประดิษฐ์พวกเราก็ใช้หลอด
แปลง
ฮาโลเจน
หลอดไฮโดรเจนแบบที่ใช้ในเครื่องฉาย 16 มม สมัยก่อน
250 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมเอามาประยุกต์เอา
300 วัตต์
ครับ
มาประยุกต์แล้วเพื่อที่ฉายในบ้านให้แสงไม่แรงเกินไปเอาไว้ดูสนุกสนุกกันฮะ
คือคุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดที่ว่าฉายในที่สาธารณะได้
มาบิว
ครับ
อ๋อไม่ฮะเล่นในบ้านแต่
แต่ว่าสนุกสนุกในบ้าน
ครับ
ถ้าใครที่ชอบอยากไปกลางสนามหญ้าฉายข้างนอกต้องจอ8เมตร10เมตรอย่างนี้ต้องใช้หลอดซีนอนละอาจจะสัก
ค่ะ
2,000 วัตต์ 3,000 วัตต์อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะปัจจุบันนี้ราคาต่ำสุดของเครื่องฉายหนังกลางแปลงพอบอกได้ไหมคะว่าเท่าไหร่
ใหม่ๆไม่มีแล้วส่วนมากมีแต่มือสองแล้วก็ซื้อมาบิ้วกันมาแต่งมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็เริ่มต้นที่ประมาณนัก แบบ35 มมนะฮะถ้าพูดถึง35ก็น่าจะประมาณนัก 7-8,000 บาทขึ้นไป
อืม
ฮะแล้วก็มาซ่อมแซมมาแต่งกันแล้วแต่ว่าใครแต่งมากแต่งน้อยก็เหมือนแต่งรถนะ
อืม
ก็จะหมดมากน้อยกันอยู่ที่นั่นมีซาวแดงมี reverse scan เจาะลึกกันลงอีก
ค่ะ
ฮะ
คุณอนุกูลที่มีอยู่นี้เครื่องไหนแพงที่สุดคะ
ก็ผมว่าน่าจะเป็นหัวโรงก็คือที่เป็นหัวฉายขนาดใหญ่สำหรับใช้ในโรงภาพยนตร์
ค่ะอันนี้คือของส่วนตัวเลยหรือเปล่าคะ
แต่ทีนี้ อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้คือส่วนตัวผมยังไม่มีแต่จากสังเกตที่หนังกลางแปลงหรือว่าในหน่วยบริการต่างๆเนี่ยผมสังเกตว่าหัวฉายภาพยนตร์ที่
อ๋อ ค่ะ
เอามาจากโรงภาพยนตร์เนี่ยคือคุณภาพจะดีที่คุณภาพจะดีแต่ว่าในขณะเดียวกันราคาที่ซื้อขายก็แพงด้วย
อืม
ก็จะมีทั้งเซนจูรี่มีทั้งซิมเพล็กมีทั้งสตรอง
ค่ะ
ซึ่งยี่ห้อเหล่านี้คือเมื่อปกติแล้วเขาจะไว้ตั้งอยู่ประจำในโรงภาพยนตร์เพราะมันไม่ได้เคลื่อนย้ายบ่อยๆ
อืม
แต่ทีนี้เนื่องจากว่าปัญหาการใช้งานของหัวฉายที่เป็นแบบฉบับขนาดกระเป๋าหัวเล็กๆบางครั้งเกิดปัญหาเรื่องภาพเต้นมั่งภาพ ไม่คมชัดมั่งอะไรอย่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นหัวโรงจึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แต่ว่า สิ่งที่ได้มาก็ต้องแลกกับการเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
มันเสถียรกว่าแต่น้ำหนักมันเยอะขนไปไหนมาไหนลำบากหัวโลงมันใหญ่ไม่เหมือนหัวกระเป๋าหัวกระเป๋าเหมือนหนังกลางแปลงหิ้วไปใช้ไหนก็ง่ายกว่าไงฮะ
อืม ค่ะ อ
คืรับ
ม
หัวโลงจะยากกว่า
ค่ะ
หนักกว่า
คุณผู้ชมที่อาจจะมีหลายท่านที่ความรู้สึกเดียวกับฉันนะดิฉันนะว่า ฟังเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าในมุม <laughs> คือตรงไปตรงมาคือว่าคนที่เขาไม่ได้เล่นเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่ามันมีความคลาสสิกขนาดไหน
ฮะเหมือนคนเล่นฮะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันนะคะคุยกันแบบที่คนที่ไม่รู้เรื่องเอาให้รู้เรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมคะว่านอกจากเสน่ห์ของมันที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่ามีอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะคะเราจะมาดูถึงเทคนิคในการฉายด้วยนะคะเราอาจจะนึกจินตนาการภาพเวลาดูภาพยนตร์
ครับ
ใน
อืม
อดีตนะคะที่เวลาเขาฉายหนังอาจจะมีการเอาเรื่องของหนังกลางแปลงมาฉายมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันค่ะ
ฮะ